สวัสดีนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะวันนี้ชั่วโมงนี้มาพบกับครูในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในสาระการเรียนรู้พระพุทธศาสนานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าค่ะ หน้าที่และมารยาทชาวพุทธนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงการ เผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คนที่เผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจากที่เราเรียนไปคาบที่แล้ว ก็คือหน้าที่ของพระสงฆ์ใช่ไหมคะการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความสำคัญยังไง นะคะ ความสำคัญข้อแรกก็คือ หนึ่งเป็นการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นที่แพร่หลายทั่วโลกนะคะให้ทุกคนเห็นว่า พระพุทธศาสนานั้นมีหลักธรรมคำสอนที่ดีงามสามารถนำไป เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของคนทั่วไปได้นะคะ อันที่สอง เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนานะคะทำให้ผู้ที่สนใจเข้ามาบวชเรียนศึกษา ธรรมะแล้วก็เพื่อที่จะเป็นศาสนทายาทต่อไปนะคะพอศึกษาเรียบร้อยแล้วอาจจะอยากจะ ซึ้งในรสพระธรรมอยากจะบวชนะคะเป็นศาสนทายาท ข้อที่สาม เป็นผู้สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา โดยพระสงฆ์เนี่ย เชื่อว่า ในศาสนาพุทธเรานี่นะคะพระสงฆ์เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ งดงามไปด้วยศีลมีคุณธรรมจริยธรรมมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดนะคะพระสงฆ์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของพระสงฆ์ก็คือเป็นผู้เผยแผ่ธรรมที่ถูกต้องให้แก่ผู้ที่สนใจนะคะ ได้เข้าใจหลักธรรมอย่างแท้จริง นะะข้อสุดท้ายคือข้อที่สี่ ความสำคัญข้อที่สี่นะคะก็คือ ลดการเกิดปัญหาสังคมนะคะเมื่อใช้หลักธรรมคำสั่งสอนของว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ใช้หลักธรรมแล้วก็เผยแผ่พระธรรม เผยแผ่ออกไปเนี่ยประชาชนเนี่ยเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ถ้าเกิดว่า ในหลักธรรมคำสอนเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย สอนให้ทุกคนเป็นคนดีใช่ไหมคะละความชั่ว ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง แน่นอนค่ะท้ายที่สุดปัญหาสังคมเนี่ยก็จะจะจะเกิดน้อยลงหรือไม่เกิดเลยนะคะถ้าเราใช้หลักธรรมเนี่ยในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะคะ สุดท้ายจะเห็นว่าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยล้วนแล้วแต่สอนให้ทุกคนน่ะเป็นสิ่งที่ดีสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะในฐานะที่นักเรียนเนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเนี่ย ควรที่จะศึกษาและนำหลักธรรมเนี่ย ไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ นำไปเป็นแนวทางในการศึกษาเล่าเรียนนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจที่เข้าใจบทเรียนที่ท่องแท้มีความอดทนมานะพยายามนะคะ อ่ะอันนี้คือความสำคัญ ของการเผยแผ่พระธรรมคำสอนนะคะของพระพุทธเจ้า วันนี้ ครู มาให้ความรู้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันอีกที ในคาบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ